ร่วม VIP โดย เพื่อความสนุกเชื่อมต่อกันได้ในโลกของโซนี่ Welcome to the Sony Society.
ก่อนที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะฮะตอนนี้เรามีภาพวิดีโอนะครับที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนั้นถ่ายไว้ได้ที่จังหวัดนครสวรรค์มาให้ได้ชมกันนะฮะเดี๋ยวชมพร้อมๆกันแล้วก็ถามตัวเองแล้วก็คนข้างๆนะครับว่าเชื่อหรือไม่ว่านี่คือภาพของยานอวกาศและมนุษย์ต่างดาว
I can see somebody now. On infrared.
ค่ะและนอกจากแสงและวัตถุปริศนาเหล่านี้แล้วนะคะยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เชื่อว่าครอบครัวของเขาเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้อะไรทำให้พวกเขาเชื่อแบบนี้นะคะและเขาติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ยังไงและภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี่เห็นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรมาคุยกันเลยไหมคะคุณพอล
ดีครับขอต้อนรับคุณสุดใจคุณวาสนาชื่นสำนวนและคุณสมจิตแร่เพชรครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำนะนี่คุณสุดใจนะคะคือคุณพี่โต
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่คุณน้องเล็กคุณวาสนานะคะตรงกลางแล้วคือคุณพี่สมจิตเสื้อแดง
ค่ะ
นะคะ
ครับผมแต่ละท่านประกอบอาชีพอะไรกันบ้างครับ
ตอนนี้เมื่อก่อนนะคะเคยรับราชการนะคะเป็นพยาบาลค่ะ
ครับผม
อยู่ที่นครสวรรค์นะคะ
ครับผม
แล้วก็น้องสาว
คุณวาสนา
คุณ
วาสนา
ทำอะไรครับเป็นพยาบาลเหมือนกัน
วาสนา ที่เดียวกันเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้วคุณพี่อะคะ
คุณสุดใจ
พี่สุดใจ
ทำงานองค์การโทรศัพท์ค่ะแต่พอดีตอนนี้ลาออกมาอยู่
อ๋อ ลาออกแล้วทั้งสองท่านล่ะคะ
ก็ลาออกค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เป็นทำงาน ด้านเวชระเบียน
ย้อนกลับไปทำใหม่ออกไปได้ประมาณ2 ปีแล้วก็ย้อนกลับไปทำใหม่
ย้อนกลับไปใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามนิดภาพที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นภาพที่ทั้งสามท่านบันทึกไว้ทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ค่ะ
บันทึกไว้เองป่ะคะ
ส่วนมากนะคะจะแต่ละภาพเนี่ย จะมีผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
ไปบันทึกไว้นะคะ
แล้วถ่ายไว้นานหรือยังคะ
ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี 2541 ค่ะ
โอ้หลายปีนะ
หลายปีแล้วเหมือนกันนะ
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่
อ๋อก็เรียกว่าเก็บบันทึกเอาไว้เรื่อยๆ
ค่ะ
คือทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับเชื่อว่าตัวเองนั้นสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้
ค่ะ
อยากจะถามว่าอะไร ที่ทำให้ตัวเองคิดเช่นนั้นนะ
คือเริ่มตั้งแต่คุณพ่อนะคะจ่าสิบเอกเชิดนะคะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ทำสมาธิค่ะทำสมาธิมานานหลายปีแล้วก็ ท่านบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาสื่อกับท่านทางสมาธิ บอกว่า อยากจะมาคือหมายความว่า มาเตือนชาวโลกค่ะเรื่องกับภัยพิบัติข้างหน้า แล้วก็สอนให้ชาวโลกเนี่ย หัดทำสมาธิหรือว่ามีจิตใจในด้านดีค่ะเพราะว่าภัยพิบัติเนี่ยมันต้องเกิดข้างหน้าแล้วก็มีความหายนะของโลกอีกมากท่านเตือนไว้เยอะค่ะ ทีนี้เราก็ไม่เข้าใจเพราะว่าพ่อบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ เอายานมาให้ดู
อืม
ตอนนี้เราบอกพ่อมันมีจริงๆเหรอมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเอายานมาให้ดูให้ไปรอดู
ค่ะ
เราก็ออกไปค่ะ ตอนนี้ก็มียาน
เรานี่มีใครบ้างคะ
ก็ม
ทั้งสามท่านเลยป่ะฮะ
ีในบ้านนะคะ
ค่ะ
มีที่อยู่บ้านก็มีพี่เขยพี่แฟนนะคะแฟนแล้วก็น้องสะใภ้แล้วก็น้องชาย
ค่ะ
แล้วก็
พี่สุดใจออกไปด้วยไหมฮะวันนั้น
อ๋อวันนั้นทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
ตอนนั้นเรายังทำงานอยู่
ยังทำงานกันอยู่
คุณวาสนาก็ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่
อันนี้ก็อยู่สิงห์บุรี
อ้าว
ก็มี
ก็จะมี
น้องชาย
น้องสะใภ้น้องชายคนหนึ่งคนที่รับสื่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเขยคนหนึ่งแล้วก็น้องสะใภ้คนหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกคือว่าทั้งสองท่านนะฮะก็คือน้องชายกับน้องเขยเนี่ยนั่งกันอยู่ในบ้านนะฮะแล้วปรากฏว่าทั้งสองท่านนี่ตัวจะหมุนแบบหมุนเป็นลูกข่าง
หมุนแบบหมุนรอบตัวเองอย่างเงี้ยเหรอหมุนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
หมุนแบบ อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แบบการ
เขาจะหลับตาหมุนเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรตัวเขา
หลับตาหมุน
หมุนเร็วไหมฮะหรือ
เร็ว
คือแบบลูกข่างหรือว่าหมุนแบบอย่าง
ต้องถาม
คือหมุนค่ะหมุนเร็วกว่านี้ค่ะ
คุณพอลทำ
แล้วก็หมุนออกไปนอกบ้าน พี่สะใภ้ก็ตามไปดูนี่ก็เห็นข้างบนคือมีเหมือนวัตถุบินมีไฟแล้วก็แบบลอยช้าๆอยู่เหนือหลังคาบ้าน
ค่ะ
พี่สะใภ้ก็ตกใจเพราะว่าเคยรับทราบจากคุณพ่อว่าจะมียานอวกาศมา คือเขาตกใจเพราะเขาอยู่เป็นคนโตตอนนั้นอยู่คนเดียว
อ่า
แล้วก็พี่เขยกับพี่ชายเนี่ยคือหมุนแล้วเนี่ยก็จะงงแบบไม่คือจะทำอะไรไม่ได้บังคับตัวเองไม่ได้ตอนออกมาข้างนอก
อืมอืม
หมุนอยู่อย่างนั้น
ค่ะคือเหมือนกับเขาจะ ส่งสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าวันนั้นน่ะพี่สะใภ้ก็ได้เห็นค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีหลานเล็ก
อืม
ๆ อยู่2คน ซึ่งตอนนี้ก็คือเขาจำไม่ได้เพราะมันประมาณ7 ปีแล้ว
อืม
พอหลังจากวันนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความตื่นเต้น แล้วก็จะให้คุณพ่อบอก เราต้องลองทดสอบกันด้วยตัวเองก็คือครอบครัวแบบ
อืม
ถ้ามันมีลักษณะแบบนี้ก็คือวันต่อๆมาเนี่ยก็คือจะแค่ครอบครัวเรากับพี่สะใภ้พี่เขยอะไรเงี้ยก็ให้คุณพ่อลองนัดเข้ามาดูแบบเป็นการแบบยืนยันอะไรเงี้ย
อืม
เป็นการภายใน
โอเค ก่อนจะไปถึงครั้งต่อไปเอาเป็นครั้งนี้ก่อนเห็นว่าคนที่หมุนนั่นคือพี่เขย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่เขยก็มาด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยว
มาด้วย
มา
ผมว่าเราคุยกับพี่เขยนิดนึงดีกว่าว่า
นะคะเดี๋ยวค่อยมาคุยว่าเริ่มเชื่อตรงจุดไหนเพราะนี่ยังไม่ได้เจอด้วยตัวเองนะคะ
อ่า ใช่ เกิดอะไรขึ้นครับทำอะไรอยู่ฮะตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ